ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Football Manager 2022 Mobile อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเกมบุนเดสลีกาอีกแล้วนะครับผมก็เจอกับไมล์05นั่นเองนะครับดอร์ทมุนด์ของเราก็เจอกับไมล์05นะครับ เราเป็นเจ้าบ้านอีกแล้วนะครับผม ก็มาถึงก็บุกไม่พูดพร่ำทำเพลงก็บุกเลยนะครับผมสำหรับดอร์ทมุนด์ คู่ต่อสู้ก็แบบว่าโต้กลับมาบ้างนะครับไมล์05นี่ก็เป็นแบบว่า ทีมเก่าของเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับ โทมัสทูเคิลก็เคยเป็นผู้จัดการทีมไมล์05เจอร์เก้นคล็อปก็เคยเป็นผู้จัดการทีมไมล์05นั่นเองนะครับ แต่เหมือนเจอร์เก้นคล็อปจะเคยเป็นผู้เล่นของไมล์05ด้วยนะครับ ถ้าผม จะไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็นำไปแล้วนะครับดอร์ทมุนด์นะครับ จากลูก ยิงของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นั่นเองนะครับทำให้ Borussia Dortmund ออกนำไมล์05ไป1-0นั่นเองนะครับผม แล้ว ก็บุกต่อเนื่องนะครับนำแล้วก็ยังต้องบุกต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อ ที่จะเอาสกอร์เพิ่มนะครับผม ก็โอกาสการของเกมก็จะเป็นของดอร์ทมุนด์นะครับ โอกาสยิงก็พอๆกันเลยนะครับ5ครั้งต่อ5ครั้งเลยนะครับ ก็เปลี่ยนเอาบูโคลงอีกแล้วนะครับ ดาวรุ่งของเรานะครับ จะปั้นพยายามปั้นให้แบบว่ายิงประตูได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ ยังเวลาลงมาแล้วก็ยังทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องรอดูนะครับ ในอนาคตก็อาจจะได้ก็ได้นะครับผม โอเค ก็ผ่านไป 80 กว่านาทีผ่านนะครับผมดอร์ทมุนด์ก็ยังนำไมล์05อยู่1-0เช่นเคยนะครับผม ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ทดเวลาบาดเจ็บ 4 นาทีนะครับ 4 นาทีนี้ ไมล์05จะตีเสมอเราได้หรือเปล่า หรือว่าเราจะทำประตูเพิ่มได้หรือเปล่าก็ต้องรอชมกันดูนะครับผม ก็ บุกต่อเนื่องเลยนะครับดอร์ทมุนด์ บุกเข้าไปเลยครับเผื่อจะทำประตูอะไรได้บ้างเพิ่มเติมนะครับ ก็ครบทดเวลาครบแล้วนะครับ ก็จบเกมดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเอาชนะไมล์01ไปเอฟ05ไปได้1-0นะครับ ส่วน man of the match ก็เป็นเออร์ลิงมาฮอลแลนด์นั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกคนเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ